ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันอีกหนึ่งเกมนะฮะผม Undeadblocks นะครับผมเป็นเกมแนว FPS ยิงซอมบี้นะคล้ายๆกับเกมที่เราเคยเล่นในสมัยก่อนนะก็คือเกม Left 4 Dead World War Z อะไรอย่างเงี้ยนะผมที่เอาไว้ยิงซอมบี้เป็น wave ๆอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ก็เป็นหน้าเว็บไซต์ของเขานะฮะ ตัวเกมเนี่ยจะเป็นรูปแบบการ Kill to Earn นะครับผมคือเรายิงซอมบี้เป็น wave อย่างนี้นะครับผมพอตายเสร็จปุ๊บก็จะได้แต้มมาได้แต้มถ้าตัว XP ตัวนี้เดี๋ยวค่อยอธิบายในเกมแล้วกันเนาะ พอหลังจากจบที่เราแบบเล่นจบราวไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมก็จะได้แบบเหรียญเจ้าตัวที่เราสามารถ earn มาได้นะครับผมมีด้วยกัน 2 เหรียญนะเดี๋ยวขอโอ้ยตรงนี้ดู skin ปืนได้ด้วยเนี่ยผมเป็นพวกเกี่ยวกับ skin ปืนการอัปเกรดปืนนะครับผมแล้วก็ข้อดีของเกมนี้นะครับผมสามารถใช้พวกจอยเล่นได้ด้วยนะครับผมเช่นพวกจอย Xbox PlayStation อย่างนี้สามารถเอามาเล่นด้วยกันได้นะฮะอันนี้เป็นพวกเกี่ยวกับการที่เรา staking นะครับผมเดี๋ยวเราลองกดดูเลยนะคือพวกอาวุธพวกนี้นะครับผมเราสามารถซื้อเป็น NFT ได้ด้วย แล้วก็ นำมา staking ได้ด้วยนะครับผมคือเรา staking ไป6 เดือนอย่างนี้นะครับผมเราก็จะได้อาวุธมาให้เราได้ใช้นะครับผมเราก็อาวุธตรงเนี้ยไปใช้ฟันซอมบี้ไปใช้ต่อสู้กับซอมบี้นะครับผมก็ราคาน่าอยู่ตามนี้เลยนะ 1,500 Undead นะครับผมนี่ก็ 2,000 นี่ก็ 2,400 2,500 อย่างเงี้ยนะเรา staking ไปเสร็จปุ๊บเราก็ได้อาวุธมาแล้วเราก็เอาไปใช้ต่อสู้ได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นหน้าของผู้พัฒนาของเขานะ ตามนี้นะผมนี่ก็เป็นหน้าตาเกมของเขาเนี่ยผมก็จะมีด้วยกัน 2 เหรียญนะคือเหรียญ Undead กับเจ้าตัวเหรียญซอมบี้ตัวนี้เนี่ยผมก็การได้มาแต่ละอันก็จะแตกต่างกันนะรายละเอียดก็อยู่ตามข้างล่างตรงนี้เลยนะครับผม ส่วนเจ้าตัวเหรียญตัวนี้สามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างนะผมเหรียญซอมบี้ตัวนี้สามารถเอาไปอัปเกรดพวกอุปกรณ์อาวุธของเราได้ด้วยนะผมภายในเกมอะเนาะอันนี้เขาก็แบ่งไว้เรียบร้อยนะผมว่าได้จากการ Play to Earn ได้จากการ staking นี่ก็เป็น roadmap ของเขานะครับ ตอนนี้ก็กำลังเปิด Beta Test อยู่เนี่ยผมก็สามารถดาวน์โหลดแล้วก็เข้าไปทดลองเล่นได้นะผมเดี๋ยวท้ายคลิปจะมีทดลองเล่นให้ดูนะ นี่ก็เป็นหน้าดาวน์โหลดนะครับผมก็มีทั้ง Mac แล้วก็ Windows นะครับผมอันนี้ก็ช่องทางการติดตามนะผมก็มากดติดตามได้นะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์หน้าเว็บไซต์ไว้ให้ด้วยนะครับผมนะผมเรามาดูกันที่การดาวน์โหลดเนี่ยผมก็ขึ้นมาบนสุดเลยนะครับผมก็จะมีกดดาวน์โหลด Beta Test นะครับผมก็กดไปได้เลยฮะ มันก็จะเข้ามาหน้าของเว็บไซต์วากิวนะครับผมเราก็กดดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับผมพอดีของผมโหลดไปแล้วเนาะอันข้างบนเนี่ยจะเป็นเขียนว่าดาวน์โหลดนะฮะแล้วก็ข้างล่างจะเป็นเขียนว่าสมัครนะครับผมก็ต้องสมัครกันก่อนแล้วก็ทำการกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมพอเราสมัครกันเสร็จใช่ไหมฮะก็จะเข้าหน้าต่างนี้เลย นี่ผมก็จะเข้ามาหน้าต่างนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็เลือก wallet เป็นที่เรามีนะครับผมของผมเลือกเป็น MetaMask นะในการเป็น wallet นะฮะแล้วก็กดมาที่ดาวน์โหลด beta นั้นก็ดาวน์โหลดของ Windows หรือ Mac ก็ได้นะครับผมใครที่ใช้ Mac ก็ดาวน์โหลดของ Mac ใครที่ใช้ Windows ก็ดาวน์โหลดของ Windows นะครับผมแค่นี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่จะมาทดลองเล่นเกมตัวนี้นะครับผม Undeadblocks นะฮะส่วนสำหรับสายฟรีว่าจะ earn ได้ไหมนี่คือผมยังไม่แน่ชัดนะผมว่าสายฟรีของเราเนี่ยจะสามารถ earn ได้หรือเปล่าเพราะว่าอาวุธฟรีของมันก็มีให้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็อาวุธ NFT ก็มีให้เหมือนกัน พวกเป็น skin NFT ก็มีเหมือนกันนะฮะ ส่วนสำหรับใครที่จะรอซื้อ NFT ของมันนะครับผมก็อาจจะรอได้ทางหน้าเว็บไซต์ของเขาหรือไม่ก็ลองเข้าไป search ใน OpenSea ดูนะครับผม แต่ใน OpenSea เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นในส่วนของ NFT หรือว่าเป็นในส่วนของ skin เฉยๆนะฮะเดี๋ยวต่อไปเราไปดูกันที่ในตัวเกมกันเลยดีกว่านะฮะ เอาละครับผมแล้วก็เข้ามาหน้าตัวเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมีทั้งเมนูการเล่นการ add friend Armory นะครับผมก็เกี่ยวกับอาวุธอย่างเงี้ยนะก็มีเหมือนกันนะครับผมนี่เลย เราสามารถเอาเหรียญเจ้าตัว เหรียญซอมบี้ตัวเนี้ยมาทำการอัปเกรดได้นะครับผม อัปเกรดพวกอาวุธอย่างนี้นะฮะ แต่ในตอนนี้เหมือนเล่นไปแล้วก็ยังไม่สามารถได้รับนะครับผมพวกเกี่ยวกับเรียกว่าไงอะเหรียญตัวนี้นะผมลองเล่นดูแล้วนะฮะผมก็กด play ไปเลยตอนนี้ยังเปิดแค่ solo beta นะครับผมเดี๋ยวเราจะลองเล่นให้ดูเลยนะฮะโอเคนะครับผมตอนนี้ก็เข้ามาหน้าตัวเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ได้รับปืนพกมา1ปืนพกนะครับผมแล้วก็ยังมีในส่วนที่ขายของอีกนะฮะอย่างเช่นตู้ตัวนี้นะฮะ พวกตู้เรืองแสงนี้สามารถขายของได้เนาะเห็นไหมตู้ reload นะครับผมก็จะทำให้เราสามารถ reload ได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะฮะ แล้วก็มีส่วนของการจุดขายปืนด้วยอุ๊ย โอเคกระโดดไม่ได้นะเมื่อกี้ ก็มีจุดขายปืนด้วยนะครับผมตรงนี้ก็ต้องใช้เจ้าตัวเหรียญ XP นะครับผมในการที่เราจะยิง ซอมบี้ เสร็จแล้วก็ได้เหรียญ XP มานะฮะแล้วเราก็ทำการเอามาซื้อได้นะแล้วก็ในส่วนของเลือดนะครับผมถ้าเราโดนตีไปเนี่ยเราจะต้อง ไม่โดนตีเป็นระยะเวลาหนึ่งนะฮะจะทำให้เลือดของเราเนี่ยกลับมา regen ได้เหมือนเดิมนะครับผมอุ้ย ซอมบี้ก็จะมีซอมบี้ตัวที่ วิ่งเร็ววิ่งช้าแตกต่างกันออกไปนะ ดูดิโอ้โหตีแรงมากเลยนะฮะ โอเคครับผมจบราวที่1แล้วนะฮะเราทำการซื้อปืนกันก่อนเลยนะ เห็นไหมครับผมจะเห็นได้ว่าเลือดเรา regen ค่อยๆขึ้นมาทีละนิดนะฮะอย่างนี้เลยครับผมเราก็ยิงแล้วก็ผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับผมผมตรงนี้ก็จะมีปืนลูกซองด้วยนะสามารถซื้อได้เหมือนกันนะฮะผมก็จะมาแทนปืนพกนะ ทำให้เราสามารถเคลียร์ซอมบี้ได้เยอะมากยิ่งขึ้นเพราะว่า ถ้าเราปล่อยราวไปเรื่อยๆนะครับผมจนแบบถึงราวที่แบบ3 4 5อย่างเงี้ย มันก็ต้องมีซอมบี้ที่เยอะขึ้นนะครับผมซอมบี้ก็ต้องแข็งๆมากยิ่งขึ้นนะ จะให้มายิงหัวทีเดียวตายมันก็ไม่ใช่แล้วครับผมต่อไปก็คงจะแบบ ยิง 4-5 นัดถึงจะตายอย่างนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของถ้าใคร กระสุนหมดนะครับผมจะมีพวกกล่องเติมกระสุนอยู่นะ กล่องแรกก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมสามารถมากดเติมได้ก็ใช้500 XP ในการเติมจบราวทูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเรามาซื้อเจ้าตัว reload กันก่อนเลยนะเพราะว่ามันช่วยในการที่เรา reload ได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะฮะ นี่ผม buff จะขึ้นตรงซ้ายมือเลยนะผมตรงกับเลือดเราฮะ จะเห็นว่าเป็น buff รูป reload ใช่ไหมครับผมก็จะ reload เร็วขึ้นนะเนี่ย <laughs> reload เร็วมาก <laughs> แล้วก็พวก buff อื่นๆนะผมก็อยู่ตามในบ้านนะบางบ้านเราจะสามารถเปิดประตูเข้าไปได้เลยนะฮะ ต้องเสีย XP ด้วยนะแต่ไม่รู้เสียเท่าไหร่เนี่ยผมนี่ก็เป็นราว3ละซอมบี้ก็เริ่มแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเห็นไหมฮะต้องยิงรัวๆเลยฮะเนี่ยผมหลังบ้านตรงนี้ก็สามารถเปิดได้นะนี่เปิดได้เลย แล้วกดเปิดแล้วเข้าไปได้เลยนะฮะ เราก็มาซื้อ buff ตรงนี้ได้เลย ปึ๊บนี่ครับผมก็จะทำการดื่มน้ำเราก็ต้องรีบออกนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวซอมบี้จะลุมเราละเนี่ยผมมันจะเป็น buff วิ่งเร็วนะฮะทำให้เราวิ่งเร็วมากยิ่งขึ้นเอาไว้หนีซอมบี้ ไม่งั้นเดี๋ยวเราวิ่งไม่ทันนะผมเพราะซอมบี้มันก็จะเก่งขึ้นวิ่งเร็วขึ้นเหมือนกันนะครับผมจบราวที่4เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเอ้ยเราขอสำรวจบ้านตรงนั้นแป๊บนึงนะฮะ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า เอ้ยยังไม่ซื้อลูกซองเลยฮะซื้อลูกซองก่อนแล้วกัน ลูกซองมาแล้วนะฮะ เอาไว้เวลาฉุกเฉินลูกแฝดลูกแฝดบ้านตรงนี้มีอะไรบ้าง
Bitcoin up today?
มีแค่นั้นเหรอ เหมือนจะมีแค่นั้นนะฮะ มันจะมีแค่ตู้บัฟนะ ชั้น2เหรอชั้น2ขึ้นไปไม่ได้นะครับผม แย่แย่แย่ทุกคนแย่ละ โอ้โหเกือบตายนะฮะ ตายเรียบร้อยนะครับผมก็ตามนี้เนี่ยผมก็เล่นได้เพลินๆนะฮะเล่นได้สนุกๆนะถ้าสำหรับใครที่มี NFT ด้วยเนี่ยจะได้ความสนุกได้ความมันแล้วก็ได้ทำการเอิร์นเหรียญออกมาด้วยเนี่ยผมก็ถ้าใครเป็นแฟนๆเกมซอมบี้อยู่แล้วเนี่ยผมเกมยิงๆอย่างนี้เนี่ยต้องไม่พลาดเกมนี้เลยนะครับผมจะเปิดวันไหนนี่ลองติดตามในแฟนเพจของเขาแล้วก็หน้าทางติดตามทุกทางนะผมจะแปะ ลิงก์หน้าเว็บไซต์ไว้ให้แล้วก็เข้าไปกดติดตามด้วยนะครับผมเปิดซื้อ NFT เมื่อไหร่ก็ให้ไปซื้อกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับผมหรือใครยังตัดสินใจไม่ได้นะผมก็มาลองเล่นดูก่อนนะผมว่าสนุกไหมถ้าสนุกค่อยตัดสินใจนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆมาบอกท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบนะผมอย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งให้ด้วยก็ดีมากๆเลยนะครับผมบางทีคลิปมันไม่แจ้งเตือนนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี ครับ